เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
3 2 1
เดี๋ยวก่อน
ไปเช็ครถก่อน
ดี
เช็คไงอะ
อ้าว งั้นฟัง ก้านวัดระดับน้ำมันเครื่อง เช็ดน้ำมันออกให้หมด จะมีรูบนและล่างใส่กลับเข้าไปใหม่ ถ้าอยู่ระหว่างรูบนและรูล่าง ถือว่าปกติ ระบบหล่อเย็นอยู่ที่หม้อพักน้ำ ให้อยู่ระหว่างขีดบนและล่าง แนะนำว่าให้ชิดขีดบนจะดีที่สุด น้ำมันพวงมาลัย power ก็เช่นกัน ชิดขีดบน น้ำมันเบรกให้อยู่ระหว่างบนล่าง แต่ถ้าชิดขีดบนจะดีมาก น้ำยาฉีดกระจกไม่มีระดับบอกเติมเต็มไปได้เลย ขั้วแบตถ้ามีเกลือจับตัวกันเป็นก้อนหนา ให้เอาน้ำร้อนมาราดการเช็คระดับน้ำกรด เปิดจุกให้ครบทุกช่อง โยกรถเบาๆเพื่อดูแรงกระเพื่อมถ้ามีน้อย ให้เติมน้ำกลั่นชิดขีดบนจะดีมาก ดอกยางกินเท่ากันหรือไม่ ถ้าไม่ควรนำเข้าศูนย์เพื่อสลับยางและตั้งศูนย์ใหม่ ลมยางเติมเท่าไหร่ดูได้จากข้างประตูฝั่งคนขับ ยางอะไหล่ก็ควรเติมให้พร้อมอยู่เสมอ โช้คถ้าสังเกตแล้วมีน้ำมันรั่วซึมออกมาให้นำเข้าศูนย์โดยด่วน เบรกเคลื่อนตัวช้าๆ แล้วค่อยๆแตะเบรก สังเกตดูว่ามีเสียงหอนจากจานเบรกหรือไม่ เช็คระบบไฟหน้า ไฟฉุกเฉิน ไฟเลี้ยวทั้งซ้ายและขวา ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ที่สำคัญคือไฟเบรก แค่เนี้ย
ขอให้ลูกค้าทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพ